อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรี
ดีๆนะดีๆนะไหวเปล่า
ไหวอยู่ค่ะพี่เอิร์ธ
โอเค ลี่นั่งพักตรงนี้ก่อนนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะ วันนี้กินข้าวที่บ้านพี่นี่แหละเดี๋ยวกลับไปบ้านก็ทำโน่นทำนี่ก็ปวดท้องไม่หายสักที นะ
พี่เอิร์ธเหนื่อยไหมคะเนี่ยช่วยลี่ตำส้มตำทั้งวันเลยอะ
โอ้โหลี่ตำส้มตำไม่เหนื่อยเลย แต่เหนื่อยตอบลูกค้าอุ๊ยเปิดตัวแล้วเหรอคะลูกเห็นเขาเรียกว่าเจ๊เอิร์ธ ว้ายเปิดตัวแล้วเหรอครับเพื่อนสาวอีกคนก็อุ้ยเจ๊โสดอยู่ไหมเดี๋ยวให้พี่ชายมาจีบอะไรกันครับเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เชื่อพี่เอิร์ธก็บอกเขาไปสิคะว่าพี่เอิร์ธเป็นแฟนลี่แค่นี้ก็จบ
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs>
อ่ะลี่ นั่งตรงนี้ คิดว่าอยากกินอะไร เดี๋ยวพี่ไปเอาถุงน้ำร้อนมาให้เนี่ยซื้อให้น้องเฌอว่ายังไม่เคยใช้เลย
ค่ะพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธเป็นผู้ชายที่ดูแลคนรอบข้างดีจริงๆเลยนะคะ อบอุ่นอบอุ่น
ลี่อาจจะรู้สึกอบอุ่น แต่น้องพี่ทุกคนเนี่ยมันรู้สึกหนหวยพี่ มันหาว่าพี่นี่จู้จี้จุกจิกกับมันทั้งวันทั้งคืน
ลี่สัญญาเลยนะคะถ้าเกิดว่าลี่ได้แฟนแบบพี่เอิร์ธนะลี่จะไม่รำคาญเลย ว่าแต่เย็นนี้เรากินหม่าล่ากันดีไหมคะ
ปวดท้องกินเผ็ดไม่ดี
งั้นก็ปังเย็นดีไหมคะ
ของคาวสิของหวานนี่ไม่มีประโยชน์เลย
งั้นก็พิซซ่าดีไหมคะ
มันมีแต่แป้ง
โอ้ยลี่รู้สึกหนหวยพี่เอิร์ธนั้นเนี่ยค่ะ หยอกค่ะหยอก เอาเป็นว่าพี่เอิร์ธทำอะไรลี่ก็กินได้หมดเลยนะคะ
ได้งั้นรอพี่แป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
โดยหลักการทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับก็คือมันจะส่งกระแสไฟฟ้าครับไปกระตุ้นกล้ามเนื้อครับแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือแค่เราคิดว่าเราจะทำอะไรครับเจ้าเครื่องนี้จะสั่งการให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำตามแบบที่เราคิดได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มหรือกดสวิตช์ใดๆเลยครับ
ยังไงเราลองใช้เครื่องนี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านดูไปพร้อมผมได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวลองทดลองดูเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้นะครับโทษนะครับ
อ่า
งั้นเดี๋ยวพอลล่าจะลองคิดดูนะคะ เฮ้ย
คุณผู้ชมขึ้นมาจริงๆครับ เหมือนป้าพอลล่าเขาจะคิดว่าจะจับหน้าผมใช่ไหมฮะ
โอ้ พี่ไม่ได้ออกแรงอะไรเลยน้องซันแค่คิดแล้วมือมันก็ไปเองเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะลองทำดูอีกทีนะคะ
เดี๋ยวลองคิดเป็นท่าอื่นดีไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ อุ้ย mini heart ครับคุณผู้ชม
นั่นไงนั่นไง
mini heart <laughs> ลองอีกฮะท่าต่อไป คิดอะไรอยู่ฮะ นิ้วกลางนิ้วกลางลงอุ้ยอุ้ยแค่ขี้มูกครับแค่ขี้มูก โอ้ยนี่คุณป้าผมว่าแล้วนะครับว่าคุณป้าเนี่ยเขาชอบเล่นอะไรพิเรนนะฮะ
ขอโทษทีน้องซันพี่แค่คิดเล่นๆนะไม่นึกว่ามันจะไปจริงอ่ะ
ครับ
โอ้โหเครื่องของคุณจอมนี่แจ่มแจ๋วแล้วก็เจ๋งจุดๆไปเลยค่ะอุ้ยขอโทษค่ะพอดีลิ้นติดต่อจาน
ไม่เป็นไรครับจริงๆอันนี้เป็นแค่เครื่องตรวจทดลองเองนะครับคาดว่าอีกสักประมาณ5 ปีครับถึงจะพร้อมผลิตเพื่อให้ผู้ป่วยได้ใช้งานจริงครับ
โอ้ย
ขอโทษนะคะคิดอะไรเพลินไปหน่อย
เดี๋ยวยังไงพี่จอมปิดเครื่องก่อนดีกว่านะครับ
ได้ครับโทษนะครับ
ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมากมากเลยนะครับ <coughs> โอ๊ยคันคอมากเลยคัดก่อน <coughs> ขอน้ำด้วย <coughs> เมื่อกี้ได้ปะ
พี่ว่าได้นะ น้ำค่ะ โอ้ยไหวไหมเนี่ย ค่อยกิน
ขอทิชชู่นะครับ
เฮ้ยทิชชู่ทิชชู่โอ้เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลย
เอาเครื่อง
เครื่องสำอางหยุดไหม
ขอโทษขอโทษ
อ๋อ ขอโทษค่ะพี่แป๋ง
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษค่ะอะไร
น้องเฌอ
ไม่ได้แอมนะหรอก
ลูกเอ้ยใส่หมวกมาแบบเนี้ยก็เดินชนโน่นชนนี่นะสิลูกเฮ้ย
ไม่มีอะไรค่ะเฌอกลับบ้านก่อนนะคะ
จะไปไหน
พี่วิน
เฮ้ย นี่น้องเฌอติดรูปอะไรบนหน้าครับเนี่ยแล้วทำไมเลือกรูปนี้ครับ
โอ้ยเฌอไม่ได้เป็นคนแปะค่ะพี่วินค่ะเป็นคนแปะ พี่วินนะคะหลอกเฌอว่าจะเช็ดเหงื่อให้เฌอหลับตาไปแป๊บเดียวนะคะแปะแทททูรูปอุนจิใส่หน้าเฌอเลยคราวนี้เฌอก็ไม่รู้ตัวไงคะเดินไปทั่วตลาดเฌอก็งงอยู่ค่ะว่าทำไมถึงมีคนขำแต่เฌอเนี่ยกว่าจะรู้ตัวนะคะไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะแล้วถูนะคะไม่ออกเลยเฌอก็เลยต้องหาซื้อหมวกมาใส่เนี่ยค่ะแล้วก็รีบกลับมาขัดหน้าที่บ้านนะคะ
โอ้ยสีคัดเห็นยังอีหล่าฮะเก็บไปเบิ้งตัวเป็นแต่หัวดีนี่ไงคนจะรู้ว่าเราเนี่ยคือไอ้หน้าเหม็นและเราสองคนจะได้เหม็นขี้หน้ากันนะ ติดเรื่องก็พอแล้ว
หยุดเลยน้องวิน ยังจะตามมาล้อน้องอีกนะเธอดินะโตป่านนี้จะแกล้งน้องเป็นเด็กๆอยู่ได้
ไม่ได้แกล้งนะครับนะนี่เป็นเทรนด์แต่งหน้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับเทรนด์ใหม่เลยนะฮะเคยได้ยินไหมครับ ขี้เหรียญนี้ ขี้เป็นก้อนเลยนี้
ไม่อยากฟังแล้วหุนหวย
เฮ้ยจะไปไหน
เดี๋ยวมานี่ คือน้ามีเรื่องสงสัยอยากจะถาม
โอ้ถ้าสงสัยว่าผมแกล้งเฌอทำไมล่ะครับไม่ต้องสงสัยครับมันสนุกดี
มันไม่ใช่เรื่องนี้ แต่เป็นเรื่องของน้องเอิร์ธกับนางลี่
ฮะ
ทำไมน้องเอิร์ธเขาดูเป็นห่วงนางลี่จังอะฮะ วันนี้นะนางลี่มันบ่นว่าปวดท้องนะ
ครับ
น้องเอิร์ธเนี่ยนะยอมเป็นแม่ครัวแทนนางลี่ทั้งวันเลยอะ แล้วนี่ยังพาไปพักที่บ้านอีกด้วยนะ
โอ้ยนะไอเอิร์ธมันก็ชอบวุ่นวายเรื่องคนอื่นแบบนี้แหละครับ
โอ้ยนี่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของพวกน้องวินนะนาก็ไม่แปลกใจหรอก แต่นี่นางลี่มันไม่ใช่คนในครอบครัวซะหน่อย น้องเอิร์ธก็ไม่จำเป็นจะต้องมายืนหลังขดหลังแข็งตำส้มตำแทนนางลี่ตั้งหลายชั่วโมงอะ เว้นแต่ จะมี something
เฮ้ย โอ้ยนะ น้าคิดว่าไอ้เอิร์ธเนี่ยจะจีบลี่เหรอครับไม่ใช่หรอกครับโอ้ยอะไรเนี่ย
คิดอะไร
เฮ้ยหรือว่าอะไร แป๊บนึงครับ นั่นไง จริงด้วย
อะไรจริงด้วยลูก
คือว่าวันนี้ แพรวลงรูปคู่กับผู้ชายครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นแฟนกัน แต่ดูสนิทกันมากเลย แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันหลายที่เลยครับ
เอ้าแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับที่น้องเอิร์ธเขาเป็นห่วงนางลี่มาด้วยล่ะ
ก็ไอเอิร์ธเนี่ยอาจจะเห็นโพสต์นี้ของแพรวแล้วก็เลยอยากจะมีใหม่บ้างอะครับ แล้ววันก่อนเนี่ยผมได้ยินไอเอิร์ธพูดเรื่อง move on กับลี่ด้วย
ชัดเลย
เอาอีกนี่อีกคนนึง
น้องเอิร์ธ ไม่อยากน้อยหน้าน้องแพรว แล้วนี่น้องเอิร์ธเนี่ยนะยังชวนนางลี่ไปกินข้าวที่บ้านด้วย นาว่ามันไม่ได้หยุดแค่กินข้าวซะแล้วมั้ง
หรอ
สุดท้ายแล้วนะครับพี่จอมเดี๋ยวให้พี่จอมเนี่ย พูดอะไรกับแฟนๆรายการข่าวนี้อย่างวะซะหน่อยครับ
ได้ครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่ผมคิดค้นพัฒนาขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์รายได้หรือชื่อเสียงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมแค่หวังว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยที่หมดกำลังใจได้กลับมายิ้มอีกครั้ง กลับมาสดใส กลับมามีความสุข
สุดยอดเลยครับพี่จอมยังไงผมแล้วก็รายการข่าวนี้อย่างวะขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับส่วนแฟนๆรายการคนไหนนะครับที่อยากร่วมสมทบทุนนะครับสนับสนุนโครงการดีๆของพี่จอมนะครับก็ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยครับยังไงก็สนับสนุนคนดีๆกับโครงการดีๆแบบนี้กันนะครับ
เฮ้ยช่วยข้างหลังก่อนข้างหลังจะตายแล้ว
เฮ้ยพี่พลาเดี๋ยว เป็นอะไรเดี๋ยว
โอ้ย พี่จอมครับมันเป็นงี้ได้ไงครับเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันครับ แต่ผมว่าเครื่องมันอาจจะช็อตเพราะว่า น้ำเมื่อกี้นะครับ
ทำไมถึงได้ทำงานช่วยแบบนี้ทำไมถึงเอาแก้วน้ำที่ไม่มีฝาปิดมา รู้ไหมว่าอุปกรณ์ที่แขกรับเชิญเราเอามามันมีค่ามากแค่ไหนมันไม่ควรจะมาพังเพราะความช่วยของพวกเรานะ ค่ะ โทษหนูเลย ทั้งที่แฟนตัวเองเป็นคนทำน้ำหกกลับไม่ว่าสักคำอ่ะ